การพากย์เสียงเนี่ยมันออดิชั่นได้เหรอวะ แต่นี่คือเปิดออดิชั่นแล้วก็ใครก็ออดิชั่นได้อย่างนี้เหรอ มันควรจะเปิดเฉพาะนักพากย์อาชีพด้วยซ้ำอ่ะ วันนี้เป็นวันที่ Warner Brothers ปล่อยตัวอย่างพากย์ไทยแบบเต็ม ก็คือมันจะมีตัวอย่างมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีแค่ประโยคเดียวที่คุณเอมเขาพูด ทางค่ายก็บอกว่า อ๋อ มันเป็นแค่แบบประโยคฝึกพูด คือเราจะเห็นว่าเขาพูดอยู่ในเหมือนห้องอัดอะเออ มันยังไม่ได้ mix เสียงเลย มันยังไม่ได้แก้เสียงอะไรเลย เราก็รอไง และวันนี้วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยก็ได้ดูกัน มันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ประโยคมั้ง
โชคดีแล้วกัน โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
คอมเมนต์เอกฉันท์นะครับ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ซึ่งผมขอไม่อ่านคอมเมนต์แล้วกัน คอมเมนต์มันนัวมาก ขำสุดเลยมีคนบอกว่าเหมือนสกูบี้ดูคือแบบที่กูขำมาก ต้องขอโทษจริงๆ ผมก็ไม่อยากจะแบบวิจารณ์อ่ะ เพราะว่าผมรู้เขาไม่ได้ตั้งใจจะแบบมาดูถูกตัวละครหรืออะไรเงี้ยเขาก็ทำงานของเขาอ่ะ จะโทษว่าใครผิดก็ต้องผู้ใหญ่ที่ approve อ่ะที่แบบคือจะเอา พี อาร์ อย่างเดียวอ่ะ ฟันธงได้เลยว่าเขาตั้งใจเอา พี อาร์ อย่างเดียว คุณฟังคุณยังรู้เลยว่าแม่งประหลาด ผู้ใหญ่ฟังก็ต้องรู้ เอาคนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่กับหนังเลยอ่ะ มึงฟังแล้วมึงไม่รู้เนี่ยมึงต้องลาออก